CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาลัยเดิม
จ้า
เพิ่มเติมคือใกล้จะปิดเทอมแล้ว <laughs> สวัสดีคุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูด้วยนะ
ไอ้ยา บะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โยงเข้าโดยที่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรนะ
<laughs> วางแผนเที่ยว
ว่า ป้าสิวางแผนเที่ยวอีฉันก็ยังต้องชดใช้กรรมต่อไป
แหมน้ำเสียงประชดประชัน
ประชดประชันมากนะ แสดงถึงความอิจฉาริษยาที่มีอยู่ในใจนะก็สัปดาห์สัปดาห์นี้ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมแล้วนะเวลาก็ปะผ่านไปไวๆนะ
อืม อืม
งานเงินที่จะมีอยู่ก็ยังทำไม่เสร็จสักงานนะ ชีวิตก็คงยังคงเป็นเหมือนเดิม นะเพิ่มเติมคืองานเยอะนะอ่ะ
เออ
สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะดิฉันยังโรงหนังกับดิฉันนี่คิดว่าเดินไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันเข้าโรงหนังแทนคุณ
เข้าไปนั่งก็คงนั่งไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่ไม่
เงอะเงอะงะงะ
ไม่สนิท เอองง คือแบบไม่รู้แบบไม่ได้เข้าไปนานมากเลยถ้านับนับนับนิ้วได้นี่คิดว่าเป็นเวลาหลายเดือนอยู่นะ
<laughs> นึกภาพเลยไม่สนิทเนี่ยแบบไม่สนิทกับโรงหนัง
ไม่สนิทอ่ะแบบเดินเดินเข้าไปแล้วจะแบบต้องก้าวเท้าไหนก่อนอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> นะอ่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็มาดูหนังแบบ top form อะไรนะไม่ใช่ top สิบนะแบบว่าติดฮิตติดอันดับของ
อ่า
Netflix นะดิฉันก็เกาะกระแสเข้าไปเรื่อยๆไปไหนไปไหนได้ไม่ไกลนะอะไรที่มันเข้ามา
อะไรอ อืม
top สิบนะดิฉันก็จะดูก่อนนะดูซิเรื่องไหนน่าดูแล้วก็ไปดูรีวิวสักนิดนึงนะไม่ใช่ว่าแบบจะดูทุกเรื่องนะเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็จะหาว่าอะไรกัน
อืม อืม ไก่กา
นะ แบบเอออะไรเห็นติด top สิบก็รีวิวหรออะไรเงี้ยนะก็บางเรื่องก็อาจจะแบบมันก็อาจจะแบบเป็น
อ่า อ่า
top สิบแบบปลอม
<laughs> อ่าจริงนะมีนะ top สิบแบบ
ๆใช่ไหมเออ
เฟื่อเฟื่อฟ้าฟ้าก็มี
อ่าแต่อันนี้ก็ดูอันนี้เรื่องนี้ก็ดูสนุกดีนะในมุมของดิฉันก็ดูได้เพลินๆแล้วก็ก็แล้วมันก็มีแบบเขาเรียกอะไรตามสไตล์หนังเกาหลีเขาก็จะมีสอดแทรกเรื่องราวของปรัชญาชีวิต
อืม
อะไรอย่างนี้เรื่องของการเหน็บแนมเอ่อนายทุนอะไรเงี้ยคือเกาหลีเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็น
อืม
pattern นะเนาะ
อืม
ที่แบบคนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ มีอำนาจน้อยกว่าจะถูกกระทำต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอะไรเงี้ยมันก็จะมีพล็อต
มันก็เหมือนกันทั้งโลกก็เหรอ
เออ ใช่หมายถึงว่ามันเป็นเป็นพล็อตที่เขาก็หยิบหยิบมาเพียงแต่ว่าเขาจะเอาไปปรับเขาเรียกอะไรจะไปแต่งเรื่องเป็นอะไรนะทีนี้เรื่องนี้เขาชื่อว่า
ใช่ไหม อ่า อืม อืม
Kill Boksoon นะผู้กำกับเป็นหนังของปีสอง สองพัน สองพันยี่สิบสาม
อืม
นะผู้กำกับก็คือคุณอ่ะเดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึงเนาะเอ่อคุณผู้กำกับเอาดูซิ
อืม
ดีจริงๆดิฉันก็เขียนเอาไว้แล้วล่ะใบแต่เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นอังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวอ่านผิดบยอนซองฮยอนอ่านี่เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวจะอ่านผิดนะบยอนซองฮยอนอ่านไปก็ไม่รู้
<laughs> เออ เออ น่าจะใช่นะ
จริงๆ ผู้กำกับเกาหลีแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักอะเนาะ คือ
รู้จักแต่ใครนะ
รู้จักแค่ที่ได้รางวัลน่ะนะ
ชื่ออะไรนะ
อ่ะดูสิ
บองโฮอ่ะ จะเป็น
เห็นไหมจำไม่ได้หรอกเออ
บองโฮ
จำหน้าได้ก็เก่งแล้วแล้วบางทีหน้าเขาก็แอบคล้ายๆกันไปหมดเนาะ
เออเออ เออ
ผู้ชายเกาหลีอ่ะทีนี้เรื่องนี้ก็เป็นแบบแอคชั่นเลยนะแบบแอคชั่นเต็มที่แต่เผอิญว่านักแสดงนำที่มาเล่นบทแอคชั่นน่ะเป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
อ่าที่เป็นนักฆ่าเนี่ยมือสังหารเนี่ยนะเออเป็นเป็นผู้หญิงนะในเรื่องชื่อว่า
อ๋อ
Kill Boksoon นะดาราที่ที่มาเล่นคือคุณจอนโดยอน
อืมอืมอืม อืม
นะแล้วก็เป็นดาราที่เขาก็มีความสวยความเท่ให้อารมณ์เหมือนแบบแองเจลิน่าโจลี่
อ่ะ อ่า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 
อ่าแต่อาจจะไม่ได้ตุ้มตามแบบไม่ได้แบบหุ่นเสียนะแต่หมายถึงว่าแอคชั่นอ่ะอ่าแบบลุกขึ้นมาฆ่าขึ้นมาฟัน
อ่า อ่า ในเรื่องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ป่ะอ่าโอเคดูเคยดูละอ่ะ
ใช่ อ้าวดูแล้วเหรอ
เออเคยดูละ
ไปดูที่ไหน
เน็ตฟลิกนี่แหละจ้าอ่า
เอาเหรอเอาน่ะเป็นแม่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเจ๊ก็มาแอบมาดูประวัติพี่นักแสดงนำเขานิดนึงเนาะหมายถึงว่าดูอายุนะก็ปีนี้เขาบอกว่าอายุห้าสิบสอง
เออ เออ ฮะเหรอ
โอ้ก็ยังดูเฟี้ยวนะยังดูแบบแต่งตัวอ่าดูมีความ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวน่ารักเลยอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะมีความเป๊ะ
ดูมีความเท่แล้วก็จะเป็นแบบสายหวานปล่อยผมยาวก็พอได้อยู่อ่าแล้วก็จะมีความแบบเนี่ยต้องเป็น
ได้ เขาเคยเล่นเซ็กซีนกับกงยูนะจ๊ะ
เรื่อง คนนี้เหรอ
จ้า
เฮ้ย
แซ่บ
เออเรื่องอะไร
อะไรไม่รู้จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวตามไปดู
แซ่บอยู่เออ
เหรอ นะเนี่ยเห็นไหมป้าเขา
เดี๋ยวนี้สาวกสายเกาอยู่เหมือนกัน
อ่ามากินกิมจิ แล้วก็ไม่บอกนะทีเนี้ยเรื่องราวก็คือว่าเหมือนอย่างที่ป้าบอกเนาะเขาก็เป็นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ในความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นก็เป็นมีอาชีพเป็นก็เรียกว่าอะไรนักฆ่ามือสังหาร
<laughs> อืม อืม อืม
แล้วก็ทำงานให้กับบริษัทที่ชื่อว่า เอ็ม เค Entertain Enterprise นะชื่อบริษัทนี่เหมือนร้านขายอาหารสุกี้ละร้านหนึ่งในประเทศไทยแล้วอ่ะแต่ว่าเธอเนี่ยเอาพูดตรงเธอเป็นรุ่นพี่ก็คือเธออยู่ในแวดวงนี้มาแบบเหมือนมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นระดับแบบ
อืม เออ อ๋อ
A-list
อ๋อ
คือเป็นนักฆ่าแบบเออสมมุติว่าเธอไปฆ่าหนึ่งงานเนี่ยเธอจะได้เงินเยอะมาก
อ่า
อ่าในขณะที่รุ่นน้องเนี่ยที่เป็นนักฆ่าเหมือนกันเนี่ย
อ่า อ่า
แบบอาจจะต้องฆ่าสักแปดงานถึงจะได้เงินเท่าเธอหนึ่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่องก็จะมีการเหมือนกับเหมือนกับพวกบรรดาเหล่านักฆ่าก็มากินข้าวด้วยกัน
อ๋อ อืมอืมอืม
มามาแชร์แบบ
อืม
มาพูดคุยว่ารุ่นพี่มีทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีการแชร์ดิฉันก็งงโหนี่เขาแบบเล่าเรื่องราวเหมือนเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า
เหมือนเหมือนคือเหมือนบริษัทเนี้ยเป็นบริษัท
นักฆ่า
ปกติทั่วไปอ่ะเออ
อ๋อ เออเออ
เป็นบริษัทปกติทั่วไปแต่เผอิญว่า คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี้ยเป็นมือสังหารทั้งหมดเลยไง
อืมอืมอืม
เออแล้วก็มีการเหมือนเหมือนก็เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งเหมือนป้าเป็นพนักงานบริษัทเหมือนป้าเป็นนักบัญชีอ่ะ
อ่า <chuckles> เออ
เอออันนี้ดิฉันเป็นนักฆ่า
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกเนาะก็จะมีงานแล้วก็จะมีเหมือนกับ ในบริษัทเนี้ยก็จะมีกฎเหล็ก
อืม
กฎแบบอย่างเช่นเอ่อต้องห้ามปฏิเสธงานต้อง
อืม
ทำงานให้จบอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าก็จะมีกฎอยู่สามข้อฉันก็จำไม่ได้แล้วขอโทษทีไม่ได้กดมาแต่ว่าการเป็นรุ่นพี่เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเรียกอะไรมันจะอยู่มันจะอยู่ยั่งยืนเนาะมันก็ต้องมีการต่อสัญญา
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
คือทุกการทำงานก็ต้องดูจาก performance อ่าว่าแบบป้าเนี่ยค่ะเออผลงานดีไหมแต่เผอิญว่าเธอเนี่ยเรียกได้ว่าสั่งค่า
อ่า ผลงานดีไหม
มีงานเท่าไหร่เธอทำสำเร็จหมดเลย
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเปอร์เซ็นต์เท่าคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจเธอได้นะเธอไปจะไปที่ไหนเธอฆ่าได้หมดนะแล้วก็แต่ว่าไอการต่อสัญญาเนี่ยมันจะมี
อืม อืม อืม
มันจะมีเหมือนเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีการมอบหมายงานให้เธอต
อื้
องทำอันนี้ให้สำเร็จแล้วก็จะต่อสัญญาให้ท
ม อืม อืมอืม
ีนี้อาชีพอาชีพของเธอเนี่ย เอ่อเนื่องจากเธอมีฝีมือเนาะเธอก็จะได้เงินเยอะเพราะฉะนั้นแน่นอนการได้เงินเยอะเนี่ยบ้านเธอก็จะแบบ
อืม เลิศ
หรูหราโอ้ยบ้านเป็นบ้านเกาหลีที่
อ่า
ที่เหมือนบ้านฝรั่งอ่ะ
อ่า
อ่าทุกอย่างแบบเหมือนเหมือนเหมือนบ้านคนตะวันตก
อ่า
หมายถึงว่าเฟอร์นิเจอร์
อ่า มีความทันสมัย
ห้องครัวมี island อยู่ตรงกลางแบบเหมือนเลย
สะดวก เออ
อ่ามันไม่เหมือนบ้านมันไม่เหมือนบ้านญี่ปุ่นที่จะอยู่ในซีรีส์เกาเอ้ยขอโทษไม่เหมือนบ้านเกาหลีที่เราจะดูใน
เออ มันจะเล็กๆหน่อย
อ่าเป็นบ้านไม้แคบๆมืดๆอันนี้เป็นบ้านแบบ
จะแคบๆหน่อย อ่าอ่า
ทันสมัยกว่าเรื่อง
อ่า
พาราไซอีก
อืม
อ่านึกออกใช่ไหมมันจะมีความเป็นตะวันตก
อืม อืม
แล้วอย่างที่ป้าว่าก็คือเธอเลี้ยงลูกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นแน่นอน
อืม
เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเธอก็ต้องอยากได้เงินเยอะอันนี้พูดแบบเอาตัวเองเป็นประสบการณ์ตัวเอง
อืม อืม
<laughs> คือ ถ้าให้ดิฉันเขาเรียกอะไรนะยอมยอมแลกกับการเขาเรียกอะไรได้เงินเยอะกับการทำผิดนี่ก็อาจจะยอมนะเพราะจะบอก
<chuckles> โอ้โห
แต่แต่เผอิญว่าไม่ได้เป็นมือสังหารไงไม่มีใครมาจ้างไปเป็นนักฆ่า
<chuckles> ค่อยรู้สึกปลอดภัยหน่อย <laughs> รู้สึกใจหายใจคว่ำ <chuckles>
เออแต่ว่าเผอิญว่าลูกลูกของเธอเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆดิฉันนะเพราะว่าเป็นลูกวัยรุ่นอ่าเป็นลูกที่กำลังอยู่ในช่วงแบบ
อืม
เออเขาเรียกอะไรต่อต้านต่อต้านลูกสาวอ่าแล้วก็ลูกสาวเนี่ยเอาเป็นจะบอกว่าไงดีก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงอ่ะพูดง่ายๆก็คือเป็น
ลูกสาวด้วยใช่ไหม เออ
แอล จี บี ที
อื
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีความมีความไม่ได้สนิทกับแม่มากนัก
ม อื
อ่าเหมือนกับแบบ
ม
ก็ไม่รู้ว่าแม่ประกอบอาชีพอะไรก็มีความสงสัยแม่กับกับ
อ่า
ค่ำๆอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ไม่เคยมาเล่าไม่เคยมาเผยชีวิตว่าทำอะไรอะไรเงี้ยในเรื่องอะนะพูดถึงในเรื่อง
อ่าอ่า อ่า อ่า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 
อย่างเงี้ยแล้วแล้วส่วนตัวลูกสาวก็มีปัญหากับเพื่อน
อ่าอ่า
ก็คือปัญหาวัยรุ่นอะ
เออ
นะรักคนนั้นไม่ชอบคนนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม
เออเออเออ
แล้วก็ปรากฏว่าเอ่อ ไองานงานของ พี่นักฆ่าคนนี้ที่ว่าจะต้องไปทำเพื่อที่จะแลกกับการต่อสัญญา
อืม
จะต้องไปทำงานในสิ่งที่เธอไม่อยากทำ
อื
อ่าอันนี้บอกไม่ได้ไปดูเอาเอง
ม เออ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 
อ่าเป็นงานที่แบบเปิดจดหมายมาอ่านแล้วแบบเฮ้ย นี่มันผิด
อืม
มันไม่ถูกต้อง
ผิดจรรยาบรรณนะคะอ่า
อะไรอย่างนั้นเออนี่ แต่เราก็ต้องเลือก ว่าระหว่างเงิน
เออ
การต่อสัญญา
เออ
กับการทำสิ่งนี้
เออเหอ
อ่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นไปดู
แต่เรื่องนี้เราเคยชอบดูสนุกดูสนุกอ่า
อ่า แล้วก็ดูพี่พี่ที่เขามาเล่นอ่ะดาราเนี่ยคุณคุณจอห์นโดยอนเลยเขาก็เล่นแบบ
ฉากแอคชั่นเก่งนะ
เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ อ่า
ฉากแอคชั่นนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ยกขาสูง
เออ
ตีลังกาบอกเฮ้ย
อ่า
สาวเอเชียก็ไม่แพ้
โอ้โห
น้องแองเจลิน่าโจลี่นะอะไรเงี้ยแบบแล้วก็หุ่นเขาก็ได้เขา
ถ้ารุ่นใหญ่มิเชลโยงเงี้ย
อ่ามีอ่า
เล่นฉากแอคชั่นสบายเลยอ่า
ใช่มิเชลโยอ่าใช่ ใช่นะก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยสนุกแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกเหมือน หนังเรื่องจอห์นวิกแต่เป็นภาคผู้หญิง
ผู้หญิง เออ
ยิงอย่างเดียวนะฆ่าเท่าไรก็ไม่ตาย
<chuckles> เออเออเออ <laughs> เออ
สู้กับผู้ชายประมาณแปดสิบคนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบมาดูแล้วก็แบบเออ
<chuckles> แล้วก็ไม่มีแบบแผลไม่มีรอยฟกช้ำดำเขียวสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
มีมี เออ ก็พอมีอยู่แล้วก็ต้องใส่ชุดสูทเลยสู้กับชาวบ้านอะไรอย่างนี้
<chuckles> สูทสีแดงเนี่ย
นะแต่งตัวสวยนะเรื่องนี้อ่ะก็ก็ลองไปดูนะแล้วก็ดูสนุกดีแล้วก็เพลินๆแล้วก็มันก็ได้เรื่องราวของอันนั้นแหละเรื่องของชีวิตความเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> อ่า อืม อืม อ่า
สอดสอดแทรกมา
อ่า
บ้างนะแล้วก็ไปดูซิตกลงเธอจะอยู่หรือเธอจะไปกับวงการนักฆ่าแต่ก็คิดในใจโอ๊ยฆ่ามาสักขนาดนี้แล้ว
<chuckles> พอเหอะ
เออ
ไปบวชชีเถอะ
ถ้าเป็นหนังไทยอาจจะ
เออ เออ
จบด้วยการไปบวชชีอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูหนังของป้าค่ะ
เออ เออ <chuckles>
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้าวันนี้ Netflix ชน
เออ
Netflix
ใช่ของคุณอ่ะก็ว่าด้วยเรื่องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมของดิฉันก็เช่นเดียวกันค่ะ
อ่า หนังใหม่ อ่า อ่า เอ้ยโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่าอาจารย์จาจาโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็ออกแนวแบบว่า
เออตลกดีอ่ะเออ
แอคชั่นหน่อยๆแต่ของเราแอคชั่นแบบว่าเป็นเรื่องของสืบสวนสอบสวนใช้คำว่า
อืมอืม อืม
crime drama crime drama เนาะอ่ะ
อืม อืม
เรื่อง Freedomland
อืม
อ่า Freedomland กำกับโดยคุณเอ่อโจรูทหนังเก่าแล้วเหมือนกันนะสองพันหก
หูเก่ามาก
เก่าเนาะโอ้
เออ
แล้วก็นำแสดงโดยคุณซามูเอลแจ็กสันอาสูงใหญ่กำยำล่ำบึกเป็นนักแสดงผิวสี
อ่า นักแส่ดงผิวสี อ่า
เอ่อเล่นเป็นนักสืบชื่อลอเรนโซ เอ่อคอนเซล
อืม อืม
นะ และอีกคนหนึ่งก็คือคุณจูเลียนมัวร์นะและแสดงเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อเบรนดามาติน
อืม อืม
อ่ะ ทั้งเรื่องเนี่ยสองคนจะเป็นแบบเขาเรียกว่าตัวตัวนำเรื่อง
อืม
เปิดฉากมาเปรี้ยงเลย คุณคุณเบรนดาเนี่ยก็เดินแบบว่าเหมือนมือเนี่ยแบบเลือดสาดเลย
อืม อืม
แล้วก็ มาแจ้งความด้วย
อืม
ว่า ลูกฉันหาย
อืม
ลูกฉันอายุสี่ขวบชื่อโคดี้
อืม
คือนางโวยวายนางฟูมฟายนางพูดไม่รู้เรื่อง คือลักษณะแบบขาดสติอะนะแล้วก็
อืม
บอกว่าลูกหาย เพราะรถโดนขโมยอ่ะแต่ก่อนจะเฉลยว่าลูกหาย
อืม
รถโดนขโมย รถฉันโดนขโมยเออ
โวยวายโวยวายไม่มีสติ
มันไม่มีสติ มันพูดไม่รู้เรื่องจนหลายๆคน
อืม
หลายๆคนที่รีวิวก็จะบอกว่า
เยอะเกิน
เออ เหมือนมัน over acting แต่เรา
อ่า
เรา เรารู้สึกว่า เออ
ก็โอเค
เราชอบเราว่า
นะ ชอบความโอเวอร์ดี
ถูก คือมัน มันพูดไม่รู้เรื่อง ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ เพราะ เพราะดูแบบนางก็สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ตลอดทั้งเรื่องด้วย จูเลียน
อ๋อ
แบรนด้าเนี่ยแสดงได้แบบ เอ่อ คุณจูเลียนมัวเนี่ยแสดงเป็นแบรนด้ามาตินที่แบบ
สติไม่ดีทั้งเรื่อง
สติแตก
อ่าอ่า
ใช้คำว่าสติแตก
สติแตก
แล้วก็ในเรื่องก็คือฐานะไม่ค่อยดี
อ่า
อาชีพก็ไม่ได้มั่นคง แล้วก็น่าจะติดยาด้วย
อุ้ย
คือ คือ คือเวลาที่แบบเหมือนมาแจ้งความหรือแสดงความโวยวาย ทุกคนจะเพ่งว่า
มองเขาไม่ดีใช่ไหมอ่า
ถูกติดยามาหรือเปล่าเธอขายยาหรือเปล่า
อ่า
เธอมีอะไรเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนู่นนี่นั่น
อืม
คือ
อืม
คือไม่ได้ ไม่ได้พุ่งประเด็นว่าแค่ลูก เอ่อ เด็กติดอยู่ในรถแล้วรถหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน มันดูมองไปเรื่องอื่นๆที่มันเลวร้ายมากไปกว่านั้นอีกนะ อ่ะ ทีนี้ แล้วเวลาที่นางพูดเนี่ยบอกว่า อ่า คุณโลเรนโซเขาก็ถามว่า แล้ว ไอ้ ไอ้คนที่เอารถไปอ่ะ มันเป็นยังไง นางก็พูดเลยว่า เป็นผู้ชายผิวสี
อืม
สูงใหญ่กำยำ ไอ้ ไอ้โลเรนโซก็เริ่ม
ทำไมต้องเป็น
ดูทรงแล้วอ่ะ ถ้า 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 ถ้าคนที่แบบเจอคนที่โจรอย่างนั้นน่ะนะ ถ้าเจอตัวเขาว่ามันควรจะสะดุ้งบ้าง ควรจะมีอาการหวาดกลัวบ้างอ่ะ
อ่า
นึกออกว่า
อืม
ขนาดโรนโซบอกว่าเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนักสืบไหม เอาผู้หญิงไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะได้แบบเหมือนสะดวกใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกไม่เอา ได้ มาเลย มาช่วยสืบหาลูกให้ฉันทีแต่การที่นางกล่าวหาว่า
อืม อืม
ไอ้โจรคนนั้นน่ะ
อืม
เป็นคนผิวสี มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะนางอ่ะ ชุมชนนั้นน่ะที่อยู่เนี่ย เป็นชุมชนของคนผิวส
คนผิวสีอ๋อแล้วนางไปอยู่ในชุมชนนั้นได้ไงนะ
ีเอ่อ คน ก็คือนางจนไง
อ่า
นางเป็นคนผิวขาวที่จนน่ะ มันก็ต้องอยู่ในในในกลุ่มอย่างเงี้ยเอานึกออกมาเป็นย่านคนจนเอาว่าง่ายๆแต่ว่าคนผิวสีเยอะกว่าคนผิวขาวแต่นางก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยไง
อ่า อืม อืม อ่า อืม
และนางก็ไปพูดว่าแบบเฮ้ยไอคนที่ โจรคนนั้นน่ะผิวสี
อืม
เอาละสิ ทีนี้มันก็เป็นประเด็นเลยสิไอไอคนในชุมชนก็เริ่มแบบอืม ใช่เหรออะไรเงี้ยก็ก็ยังเฉยๆอยู่จนกระทั่ง นางไปไปฟ้องน้องชายซึ่งเป็นตำรวจผิวขาวและอยู่ในเมืองใกล้ๆซึ่งเจ๊ตำรวจอันเนี้ยน้องชายคนเนี้ยมันไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะมันอยู่คนละเมืองกันใช่ไหม
อืม อืม
มึงควรจะให้โรนโซเป็นคนจัดการของเมืองนี้ไม่ ไอ้แก๊งนั้นก็ตำรวจผิวขาวกลุ่มหนึ่งก็เลยบุกมาเลยทีนี้มันก็บุกไปที่ไอ้ไอ้ไอ้ชุมชนที่ ที่แบรนด้าน่ะอาศัยอยู่แล้วก็เริ่มสำรวจว่าแบบตรวจค้นกลุ่มคนโดยเฉพาะต้องผิวสีก็บอกว่าคนผิวสีใช่ไหมเท่านั้นแหละก็แบบ
อืม อืม
ระเนระนาดกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วกลายเป็นความขัดแย้งระหว่าง คนผิวขาวกับคนผิวสี
อืม
คืออย่างหนักหน่วงเลย
อืม
แล้วก็ถึงขั้นแบบไล่ตามจับ อันนี้มันก็จะมีภาคไทยอ่ะแบบว่าไอไอคนนั้นอ่ะ
นี่ดูภาคไทยเหรอ
ดูภาคไทยด้วย แบบรีดกึ่งกึ่งรีดผ้าอันนี้พับผ้า
อันนี้รีดผ้าเสร็จแล้ว
อย่า พับผ้า
พับผ้า เออเออได้ได้หนังพับผ้าของป้า
เออ ไอไอคนผู้ชายหนุ่มๆผิวดำก็โดนโดนจับใช่ไหม ไหนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเคยโดนจับนี่
อืม
เคยโดนจับข้อหาเกี่ยวกับขับรถอะ ฉันน่ะโดนข้อหาดำแล้วขับไม่ใช่เมาแล้วขับบอกดำแล้วขับอันนี้มันภาค
โอ้ย เออตลกอ่ะ
เออ
ภาคไทยฮะเออเออได้นะได้นะ
มันภาคไทยใช่มันบอกก็โดนเนี่ยแหละโดนดำแล้วขับไม่ใช่เมาแล้วขับนะดำแล้วขับเออนั่นแหละมันก็จะพากแบบ
ไม่ใช่เมาแล้วขับอืม
เออแต่ ประเด็นเนี้ยมันนำมาสู่ความขัดแย้งที่มันแบบเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันมันก็จะมี คือตัวลอเรนโซเนี่ยที่ซามูเอลแจ็กสัน นึกออกนึกภาพออกมาเป็นแบบผู้ชายผิวสีตัวสูงใหญ่กำยำเนี่ย
อืม อืม
ในขณะที่สืบสวนสอบสวนบางทีมันตื่นเต้นมันเริ่มซักพยานเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ตื่นเต้นจัด
อืม
เป็นหอบอะ
อ๋อเป็นอ่าต้องเป่าลมเป่ายา
ต้องต้องฮึดยาเออต้องปรับเอออันนี้จะขำคือแบบ โดยธรรมดาแบบนักสืบแบบสภาพอย่างนี้มันจะต้องแบบอื
แข็งแรง
แข็งแรงบึกบืนไอ้นี่เดี๋ยวฮึดยาแก้หืดไปด้วยแบบเออมันก็ตลก
เอ็นดู
เอ็นดูเออพอยาไม่หมดก็แบบโมโหก็เคลี้ยงทิ้ง แต่มันยังหอบอยู่มันก็เอามาฮึดใหม่คุยถังขยะมาฮึดฮึดเคาะเคาะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะมันก็จะเป็นเพราะนั้นไอ้ตัวนักแสดงหลักเนี่ยก็จะเป็นสองคนนี้
อืม
แต่มันก็จะขยายไปอีกก็คือมันจะเป็นกลุ่มพวก volunteer กลุ่ม volunteer ของแม่ๆที่ลูกๆสูญหาย
อืม อืม
ซึ่งกลุ่มเนี้ยมันก็จะมาคอย support เบรนด้าว่าแบบเฮ้ย
อืม มีอะไรให้ช่วย
มีอะไรให้ช่วยไหมก็คือ
คอยเป็นหูเป็นตา
คือโรเลนโซคนเดียวมันเอาไม่อยู่ไง
อ่า
มันเอาไม่อยู่แล้วอ่ะก็เลยอ่ะเอาผู้หญิงกลุ่มเนี้ยมาช่วยพูดช่วยคุยแล้วคดีมันก็จะค่อยๆแบบ
อืม
ออกมาออกมาออกมามันค่อยๆเฉลยเราก็ไม่ไม่ไม่อยากจะเฉลยว่าแบรนดานางสร้างวีรกรรม
เป็น อะไรบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบเยอะมากเยอะไปหมด
<chuckles> ให้ไปดูเอาระหว่างพับผ้า
ระหว่างการพับผ้า
อ่า
แต่เราจะแบบสะท้อนว่าแบบประเด็นบางทีมันเรื่องแบบนิดเดียวอ่ะเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวเท่านั้นนะมัน
นิดก็นั่นเนี่ย ไอ้คำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยมันแปลว่าอะไรป้า
มันเหมือนหยดเดียวแล้วผึ้งมันมาตอมมันก็แบบประเด็นมัน
ก็ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
มันมันเหมือนเป็นใช่เออจากเรื่องเล็กน้อย
นิดเดียวนิดเดียว
จากเรื่องเล็กน้อยนะมันขยายแบบใหญ่โตมโหฬารเลยเนาะแล้วมันมีคำว่า Freedomland
อืม
Freedomland เนี่ยมันจะเป็นโซนที่คือเขาตั้งชื่อนะมันเป็นโรงพยาบาล สำหรับ สำอืมถ้าอันนี้ลอง search ดูอะนะ
อืม
ในเรื่องอะมันจะเป็นโรงพยาบาลเด็กที่มันถูกทิ้งร้างเอาไว้อะ
อืม
ซึ่งก็เขาก็จะไปค้นหาในในในโซนนี้ด้วยคำว่า Freedomland ตรงโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง
ในโรงพยาบาลนี้ อ่า
มันก็จะมีแบบพวก ของเล่นเก่าๆเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเศร้า
อืม อืม
เศร้าอะนะคือ Freedomland ชื่อมันควรจะดีใช่ไหม
ชัวควรจะแบบเบิกบาน
เบิกบานใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ย เวลาเดินเข้าไปหาหลักฐานต่างๆในนี้มันดูดิ่งเลยมันเศร้ามันดิ่งมัน
อ่า
จมลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า สรุปเจอไหมลูก
ไม่บอก
<chuckles>
ฉันเฉลยได้ยังไงเออฉัน
เดี๋ยวดิฉันหลังใหม่ ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูเอาเอง
เออและเด็กอ่ะเด็กอายุสี่ขวบมันดูแบบน่าสงสารมากอ่ะซึ่งอยู่กับเออเจเบรนดาซึ่งดูเพี้ยนเพี้ยนอะคือมันดูเพี้ยน
เนี่ย อืม ดูเป็นแม่ไม่มีสติ
ถูกมันไม่มีสติคือ เอาฉาก title เปิดฉากออกมาก็เป็นฉากที่เบรนดาเดินเดินในขณะที่แบบอ่ะกลุ่มคนดำเขาก็เล่นบาสกันอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรกันไอ้นี่เดินไปคนเดียวดึงดึงดึง แล้วมันดูไม่มีสติสตังค์อะจริงๆมันดูแบบ
เล่น
เหมือนเบลอเบลอแล้ว
เล่นเหมือน
เออแล้วว่าจูเลียนมัวร์นี่แบบเล่นดีนะใครว่าโอ้ย
เล่นดี
acting เราคิดว่า คนลักษณะอย่างนี้มันมีจริงอ่ะ
เออ
แล้วในเรื่องมันก็จะเววเวกโวยวายร้องห่มร้องไห้พูดไม่รู้เรื่องไอ้เราใจเย็น
เออเออเออ เออ
ไหนมาใหม่สิ
เออ
โวยวาย เออฉันไม่แปลกใจ
ทนดูได้หรือเปล่าล่ะไอ้ความโวยวายนี้หรือเข้าใจได้
สำสำหรับสำหรับป้าเนี่ยโอเคนะเราคิดว่า
เออ อ่า
<clears throat> ในสถานะการอย่างนี้
อืม
หรือในความ สถานภาพของเขาก็แล้วกันที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีงานการเป็นหลักเป็นฐาน
อืม อืม
ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันมันเหมือนมัน เสพยาด้วย
อืม
อ่ามันมีประวัติการเสพยาด้วยไงเพราะนั้นพฤติกรรมที่มันออกมาต่างๆเหล่านี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะเออไม่น่าแปลกใจ
อืม
แล้วว่า ตัวลอเรนโซที่แสดงโดยคุณซามูเอลแจ็กสันที่แบบเจ๋ง
อืม
นิ่ง
อืม
และดูเป็นมนุษย์ดีอ่ะใช่ไหมล่ะคือเป็นนักสืบคุณแต่คุณก็ป่วยได้อ่ะคุณก็เป็นหอบได้อ่ะเอออะไรอย่างนั้นแล้วแล้วก็พยายามที่แบบ
เออไม่มาก็
เป็นตัวกลางที่จะประนีประนอมระหว่างกลุ่มคนผิวสี
อืม
กับ
คน
ตัวแบรนดากับตัวเหยื่อและกับไอ้ไอ้ตำรวจอีกแก๊งหนึ่งที่เป็นตำรวจผิวขาวที่พร้อมจะมา
อ่า
ลุยถล่มไอ้ไอ้คนผิวดำเออคนผิวสีที่อยู่ในชุมชนนั้นด้วยโอ้
ผิวสีเออ <laughs> เหนื่อย
เรื่องจะเออใช่มันขยายใหญ่โต
อ่ะไปดูไปดูนะวันนี้ก็
อืม Netflix Netflix
อ่าใครจะพับผ้ารีดผ้าอะไรยังไงก็ลองเลือกดูตามอัธยาศัยของดิฉันไม่แน่ใจว่ามีภาคไทยหรือเปล่านะแต่ว่าก็สนุกสนานได้เรื่องอยู่อ่ะ
ได้อยู่
สองเรื่องสองรสนะ
อ่า
ก็พักกันไว้ก่อนสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย